คุณแม่เกิดไม่ทันนะเรือนแพเก่าไปเนอะ
เรือนเรือนเรือน
หาคีย์แป๊บนึงหาคีย์ก่อน
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา ริงระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษาดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนอยู่ยี สุดที่จะพันนานา
ขอบคุณมากครับประมาณนี้ครับผม